ต่อไปเป็นการทดลองที่ 6.5 การต่อหม้อแปลงเพื่อหา Vectorgroup นะครับ โดยด้าน primary ต่อ Y ด้าน secondary ต่อแบบ delta เช่นเดียวกันเราก็จะทำการวัดค่าต่างๆนะครับ เพื่อบันทึกลงไปในตาราง ครับอันนี้ก็เป็นการต่อนะครับ หม้อแปลงแบบ Y delta ก็ถ้าดูจากในรูปนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมองยากหน่อยนะครับ ก็สังเกตดูให้ดีๆแล้วกันนะฮะ ก็อาจจะมองออกได้ว่าเป็นการต่อแบบ Y ทับ delta นะครับ ต่อไปเราจะวัดแรงดันนะครับ ตามตารางนะครับก็คือ UV นะครับว่าได้เท่ากับกี่โวลต์ นะครับอันนี้คือ UV นะฮะ แรงดันที่วัดได้นะครับ 408 โวลต์ ครับต่อไปเราจะวัดแรงดันที่ V ใหญ่ V เล็กนะครับ อันนี้คือ V ใหญ่ V เล็ก อ่านที่มิเตอร์ V1 นะครับได้348 349 ตัวเลขไหนก็ได้นะครับ เพราะมันไม่นิ่งนะครับ ต่อไปเราจะวัดค่าต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะวัดค่านะครับ ถัดไปก็คือ V ใหญ่ W เล็กนะครับ อ่านที่มิเตอร์ V1 เช่นเดียวกัน อันนี้คือค่าแรงดันนะครับที่ได้ระหว่าง V ใหญ่ W เล็ก 410 409 นะครับ ตัวเลขไหนก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นการวัดแรงดันนะครับ <coughs> ที่ W ใหญ่ V เล็กนะครับ อันนี้คือค่าแรงดันไฟฟ้าที่ได้นะครับ ระหว่าง W ใหญ่ V เล็ก 350 อยู่ที่ 350 โวลต์นะครับ ครับต่อไปเป็นการวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับที่จุด W ใหญ่ W เล็กนะครับ อันนี้คือแรงดันไฟฟ้าที่ได้ระหว่าง W ใหญ่ W เล็กนะครับ อ่านที่มิเตอร์ V1 ก็348 หรือว่า 349 ต่อไปเป็นการทดลองที่ 6.7 นะครับ เป็นการต่อ Vectorgroup ของหม้อแปลง ที่เป็นแบบ Delta Y โดย Primary ของหม้อแปลงต่อ Delta Secondary ของหม้อแปลงต่อแบบ Y นะครับ เช่นเดียวกันเดี๋ยวจะวัดแรงดันนะครับ เพื่อบันทึกค่าลงไปในตารางนะครับ ก็นี่ก็คือลักษณะการต่อหม้อแปลงนะครับ ที่เป็นแบบ Delta Y นะครับ นี่คือการต่อนะ นี่หม้อแปลงตัวที่1หม้อแปลงตัวที่2แล้วก็หม้อแปลงตัวที่3ลองพยายามไล่สายดูก็ได้ว่ามันเป็น Delta Y ได้ยังไงนะครับ ครับค่าแรกของการวัดในตารางนะครับก็คือ U ใหญ่ V ใหญ่นะครับ U ใหญ่ V ใหญ่นะครับที่อ่านค่าแรงดันได้ในขณะนี้406 405นะครับหลักมันไม่นิ่งนะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าจะใช้406 405ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นการวัดค่าแรงดันนะครับ V ใหญ่ V เล็กนะครับ นี่คือค่าแรงดันไฟฟ้าที่วัดได้ระหว่างขั้ว V ใหญ่และก็ V เล็ก นะครับของหม้อแปลง ได้251โวลต์252โวลต์ ต่อไปเป็นการวัดค่าแรงดันนะครับที่จุด V ใหญ่ <coughs> W เล็กนะครับ ของหม้อแปลงนะ V ใหญ่ W เล็ก ค่าแรงดันที่วัดได้248หรือ249โวลต์ นะครับ ที่จุด V ใหญ่ W เล็กนะครับ ต่อไปเป็นการวัดค่าแรงดันไฟฟ้านะครับที่จุด W ใหญ่ W ใหญ่ V เล็กนะครับ W ใหญ่ V เล็ก W ใหญ่ V เล็กแรงดันไฟฟ้าที่วัดได้450นะครับ450โวลต์ ต่อไปเราเป็นการวัดแรงดันที่จุด W ใหญ่ W เล็กนะครับ อันนี้คือแรงดันไฟฟ้าที่วัดได้นะครับระหว่าง ขั้ว W ใหญ่ W เล็ก250โวลต์ ครับ การทดลองของเรานะครับ ที่บันทึกค่าตามรูปวงจรที่ให้ไว้นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะฮะ ก็เมื่อบันทึกค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เทียบสเกล นะครับ ใส่ลงไปในตาราง แล้วก็เอาสเกล จากโวลต์เทียบออกมาเป็นความยาว แล้วไปเขียน เป็น vector group แล้วก็ ระบุลงไปว่ามันเป็นกลุ่มอะไรนะครับ ตามวิธีการเขียนกลุ่มเวกเตอร์ที่อยู่ในช่วงต้นๆนะครับ ที่แนะนำไว้ที่เขียนไว้อยู่ในแลบนะครับ